ยากุซ่าคนหนึ่งตื่นมาที่กลางถนนข้างๆทางรถไฟ เขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง และเธอเป็นคนพาเขามาที่นี่ ยากุซ่าเลยถามเธอว่าใครเป็นคนจ้างเธอมา แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ตอบ และสอนเขาว่าถ้าอยากตายดีก็ทำตัวดีๆหน่อย ยากุซ่าเลยจำได้ว่ามีนักฆ่าหญิงฝีมือดีของเกาหลีอยู่คนหนึ่ง เธอเป็นอันดับหนึ่งขององค์กรนักฆ่า และเอาชนะได้ยาก เขามั่นใจว่าต้องเป็นเธอแน่ๆ แต่เขาก็สงสัยว่าทำไมเธอไม่ฆ่าเขาตอนหลับ เธอตอบว่าเธอมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง ในขณะที่พวกเขากำลังดูข่าวการโกงเข้าสอบ ลูกสาวของเธอก็สอนแม่ว่า ถ้ามีเวลามาบ่นว่าทำไมถึงโกง เอาเวลาไปสอนคนอื่นเรื่องความยุติธรรมดีกว่า แล้วทั้งคู่ก็ดูดบุหรี่และนั่งคุยกัน เธอบอกเขาว่าวันนี้เธอจะต่อสู้กับเขาด้วยความยุติธรรม แล้วเธอก็เดินไปหยิบดาบซามูไรมาให้เขา ยากุซ่าเลยขอเสื้อด้วยเพราะเขาหนาว แต่เธอก็ได้หยิบขวานที่ซื้อจากร้านขายของมาสู้กับเขา พอทั้งคู่เข้ามาสู้กัน ฝ่ายหญิงนักฆ่าก็สู้กับเขาได้อย่างสูสี และเธอก็ได้มองเห็นภาพที่ตัวเองแพ้ เธอเลยขอยากุซ่าเปลี่ยนอาวุธเพื่อเอาจริง ยากุซ่าก็รอและโม้ว่าเขาเก่งขนาดไหน แต่เธอก็บอกว่าร้านขายของจะปิดแล้ว และเดินไปยิงเปลี่ยนมายิงเขาจนตาย